โดเรม่อนตอนชีวิตบนเกาะร้าง สามพัน วันของโนบิตะ
อืม อืม
เอ้ยเอ้ย
กลับบ้านมาซะมืดป่านเนี้ย
อืม ออกไปเล่นที่ไหนมาเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถ้ารักษาสัญญากันไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องออกไปเล่นข้างนอกอีก
จะ
การบ้านหมีก็ไม่ทำ แถมงานบ้านก็ยังไม่ช่วยอีก แบบนี้ไม่ต้องเอาค่าขนม
เฮ้ย ไม่เห็นจะต้องดุกันถึงขนาดนั้นเลยก็แค่กลับบ้านช้านิดหน่อยเท่านั้นเอง
นายน่ะผิดเองนะที่โดนดุและดุอีกแต่ไม่ยอมแก้ไขตัวเองเลยอ่ะ
อะไรเนี่ยโดเรมอนก็เทศนาฉันอีกคนนึงเหรอ
เออใช่อะดินายก็ตั้งใจฟังที่คุณพ่อคุณแม่ท่านบอกให้ดีดิ เราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่แค่คนเดียวนะเออจะเอ้ย
พอสักทีเหอะ
เอ้ยเอ้ย
เข้าใจแล้วเข้าใจดีที่สุดเลยด้วยเออ
เอ้ยเอ้ยโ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 อ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ย
นี่
หืมหืมอะไรจะทำอะไรอ่ะ
ฉันจะ หนีออกจากบ้าน
เออ ฮะ ชุดเนี้ยนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เออเอ้ยเออ
นี่มานี่ นี่อยู่เดี๋ยวนี้นะห้ามทำอะไรงี่เง่าแบบนั้นนะ
เออ ฉันตัดสินใจแน่วแน่แล้วด้วย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ยอมเข้าใจอะไรเลย งั้นก็อยู่เฉยๆให้ใจสงบลงก่อนก็แล้วกัน
หน่อยเฮ้ย เฮ้ยโดเรมอน
อะไร ฮะเออ เฮ้ย หนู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 อ่ะอ่ะอ่ะหนู
โอ๊
กลัวหนู
ย เฮ้ยอย่าปล่อยแบบกระทันหันสิ เท่านี้ก็เรียบร้อยเอาล่ะ ได้เวลาหนีออกจากบ้านแล้วเออ จริงด้วย เอาของจากกระเป๋าโดเรมอนไปด้วยเยอะๆเลยดีกว่า เอ้ยนี่ไง อะ แล้วมันอะไรกันล่ะเนี่ย นี่ อ่ะนี่ไง เออก็ไม่รู้เองกันแหละว่าเอาใช้ทำอะไร ช่างมันละยังไงก็เอาติดไปก่อนกันแล้วกัน ยุย <laughs> พ่อกับแม่คงตกใจน่าดูเลยนั่นเนี่ยต้องอย่างนี้สิ อืมฮ่าเราไปทางไหนดี ถ้าโดนหาเจอแล้วต้องกลับไปมันน่าเบื่อนะไปไหนไกลๆเลยดีกว่า ถึงทะเลแล้วดีจังดีจัง โอ้โหเรือลำใหญ่เบ้อเริ่มเลยขอลงไปพักหน่อยก็แล้วกัน เฮ้ยสดชื่นอากาศสดชื่นจริงๆพื้นทะเลกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา เส้นขอบฟ้าแสนไกลนี่แหละที่เรียกว่าชีวิตอิสระ <laughs> แต่ว่าพอฉันมีอิสระนะก็จะใช้ชีวิตตามลำพังอยู่คนเดียวได้เองก็ต้องหาที่เหมาะๆให้เจอภายในคืนนี้อุ้ยไหนๆแล้วก็เอาเป็นเกาะล้างไปเลยก็แล้วกันไม่เลวเหมือนกันนะทั้งอบอุ่นแล้วก็ไม่มีใครมากวนใจด้วยนอนพักบนผืนหญ้านุ่มๆแล้วก็หลับสบาย แถวนี้มันที่ไหนอะเนี่ยอ๋ออ๋อเจอแล้วเกาะไง เฮ้ยดีจังเลยลงจอดแล้วนะ ว้าวเป็นเกาะที่สวยจริงๆ ว้าว นับแต่นี้ฉันจะอยู่ที่นี่มีอิสระ ทำอะไรได้ตามใจไม่มีใครมากวน <laughs> ว้าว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 โอ้โหโอ้โห แม่ ถ้าเอาห่วงยางมาด้วยก็ดีนะสิ ไม่มีใครอยู่บนเกาะเลยเหรอเนี่ย นี่ ขอโทษนะครับสวัสดี สวัสดีครับ ยื ยืเอ้า โอ้ยนึกว่าอะไรนกหรอกเหรอ ถ้าหากไม่มีคนอยู่มันก็ไม่มีบ้านนะสิ โอ้ยยอดเยี่ยมที่สุดเลย ทุ่งหญ้าสำหรับนอนกลางวันอย่างที่จินตนาการเอาไว้เลยอะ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  <laughs> ทุ่งหญ้าแสนนุ่มเหมือนที่คิดเอาไว้จริงๆ <laughs> ไม่มีโรงเรียนไม่มีพ่อแม่บ่น เป็นเกาะที่ดีจริงๆเลย อุ้ย เรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนี่ อ๋อ ว้าวต้นมะพร้าว <laughs> ถ้าเป็นเจ้านี่คงกินได้แน่ จื้อเฮ้ยจื้อ ถ้าเอาลงมาไม่ได้ก็ไม่ได้กิน เอ้ย เฮ้ยเอาของมาเยอะแยะอยู่แล้วแล้วมันมีอะไรบ้างอะเนี่ย โอ้ยไอ้นี่มันอะไรล่ะ อะไรกันล่ะเนี่ย อ่ะ แล้วไอ้เนี่ย เครื่องดูดฝุ่นเหรอ
เชิญตอบคำถามข้อถัดไป
จุ้ย
คำตอบล่ะ
เอาครับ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  อืมเท่าไหร่วะ สิบ
ช่วยคิดแบบจริงจังด้วย
เออเออไม่เอาไม่น่าเอามาเลย เอ้ย นี่มันปืนพกนี่ ใช้ไอ้นี่ ยิงให้ร่วงเลยจะได้ไหม ถ้ามาอยู่ในเกาะร้างก็แปลว่าต้องปีนเอาสินะนี่ เอาปีนก็ปีนฮึบยายโอ้ยโอ้ย หรือว่าจะกลับบ้านดีไม่ จะมาถอดใจไม่ได้ตอนนี้เอามาตัดสินใจแน่วแน่แล้วก็ต้องทนให้ได้เลยสิ อุ้ยรู้สึกคอแห้งขึ้นมาแล้ว ขอน้ำ จริงด้วยถ้าไม่มีน้ำก็อยู่ไม่ได้นี่ เอ๊ะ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 เออของที่จะสร้างน้ำของที่จะสร้างน้ำอยู่ไหนอยู่ไหน ฉันจะรู้จักไอ้นี่ไหมเนี่ยถุงมือตุ่นเหรอสามารถขุดหาน้ำได้เหรอออนเซ็นจากใต้ดินอ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่เอาละเริ่มเลย แถวนี้น่าจะได้เนาะ เริ่มเลยนี่นะนี่นะนี่นะนี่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  ไม่มีน้ำเลย เอ้ยทางนี้มั้ง อ่ะขุดต่อขุดต่อเฮ้ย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  เฮ้ยหรือว่าทางนี้ ไม่มีไม่มี อุ้ยมามาแล้ว น้ำน้ำมาแล้ว <laughs> น้ำ แหวะแหวะแหวะเค็ม นั่นมันน้ำทะเลนี่อยู่ตอนนี้จะไปต้องตายแน่ๆกลับบ้านดีกว่า กลับสถานเดียวเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยไม่จริงนะเฮ้ยจะทำไงดี ไปโน่นเลย ทีนี้เราก็กลับบ้านไม่ได้แล้วสิ จะต้องตายแห้งอยู่ที่เกาะนี้แน่ๆเลยอ่ะ ไม่เอานะ ไม่เอานะฉันไม่อยากตายอยู่บนเกาะนี้ ฝนเหรอ ว้ายอะไรกันล่ะเนี่ย ไอ้นี่มันร่มอะไรกันนี่โอ้ยร่มที่ลึก ไม่ไหวเฮ้ย เครื่องมือของโดเรมอนแต่ละอันนี้เป็นแต่ของแปลกๆ เอาของวิเศษโดเรมอนมานี่ใช้อะไรไม่ได้เลยสักอย่างเดียวอ่ะ
เพราะโนบิตะน่าชอบเอาไปเล่นไม่เข้าท่านั่นแหละนะ
ขอโทษนะ โดเรมอนพ่อกับแม่คงเป็นห่วงแย่เลย แม่ครับผมหิวจะแย่อยู่แล้ว เออ เออ โดเรมอน
อะไรเหรอโนบิตะ
ไม่ต้องกลัว โดเรมอนต้องมาช่วยเราแน่ๆระหว่างนี้ก็ต้องพยายาม <laughs> ตอนนี้ก็หมดห่วงเรื่องน้ำแล้ว เป็นไงนี่แหละห้องของฉัน เสร็จแล้วเป็นไงล่ะห้องของฉัน <laughs> ทั้งหมดเนี่ยนะฉันทำคนเดียวเลย ยอดเลยใช่ไหมล่ะ ฉันจะอยู่ที่นี่เลยนะ รีบๆมารับตัวฉันล่ะ นี่มันตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้วนะโดเรม่อน โดเรม่อนนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มารับฉันล่ะ อ้อ นี่หรือว่า จะไม่ได้ตามหาฉันเลยอะ โดเรมอน ต้องมาช่วยฉันแน่ๆ ฉันเชื่อมั่นแบบนั้น ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย โดเรม่อน นี่มันผ่านไปตั้งเดือนหนึ่งแล้วนะ พรุ่งนี้ต้องมาแน่นอนเลย ผ่านไปครึ่งปีแล้ว ยังไม่มาเลยอ่ะ คิดว่าพรุ่งนี้คงจะมาแล้วล่ะ หนึ่งปีแล้วก็ยังไม่มาเลย หรือว่าจะจะไม่มาเลย ไม่ ไม่จริงอ่ะ นี่ก็สิบปีแล้ว สิบปีผ่านไป คุณพ่อคุณแม่โดเรม่อนทำอะไรอยู่เนี่ย มันยังไงกันเนี่ย ถ้าฉันเป็นผู้ใหญ่ ก็ การ์ตูนเรื่องนี้มันก็ต้องอวสานนะสิ ไม่นะไม่ไม่ฉันจะกลายเป็นคุณปู่ยืนเยินโดดเดี่ยวแบบนี้เหรอ คิดถึงสมัยก่อนจริงๆเลย ฉันไม่ยอมหรอกที่จะเป็นคุณปู่มีอายุมากขึ้นเรื่อยๆทุกทีแบบนี้บ้านก็ไม่ได้กลับอ่ะ ไอ้ หุยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ฮะไอ้นี่ เมื่อก่อนนี้ฉันทิ้งไปเพราะคิดว่าไม่มีประโยชน์นี่ นึกถึงสมัยก่อนจริงๆเลย กลับไปแล้วครับแม่ครับผมหิวจังเลยฮะ
กลับมาแล้วเหรอโนบิตะ
อ่ะเดี๋ยวสิโนบิตะ
อุ้ยน่าอร่อยที่สุดเลย
ก็รอลูกกลับมาบ้านนี่แหละ
<laughs> ขอโทษด้วยครับ <laughs>
อืม
จะทานแล้วนะคร
จะทานแล้วนะครั
บั
บอืม
สมัยก่อนนะ มันสนุกมากจริงๆเลยได้อยู่กับโดเรม่อน หัวเราะไปกับเรื่องสาระ ได้ทะเลาะกัน โดเรม่อนคุณพ่อคุณแม่ ผมคิดถึงจังเลย
โนบิตะ
ฮะ
โนบิตะ อยู่ไหนอยู่ไหนโนบิตะ โนบิตะ โนบิตะ
โดเรมอ
โนบิตะ
น โดเรมอน
โนบิตะไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
โนบิตะ
โดเรมอน
โนบิตะดีใจจังเลย
โดเรมอน
เออไม่ได้เห็นกันนานแล้วนะไอ้ท่าเป๋อๆของนายเนี่ยนะ ดีใจจังเลย
ดีใจ ฉันก็ดีใจนะโดเรมอนแหมทำไมเพิ่งมาล่ะโถ่เอ้ยรออยู่ตั้งนานนะเนี่ย
อ้าวเหรอ
ใจร้าย
อะไรเล่าเฮ้อเรียกว่าอะไรเหรอ
เออ
เฮ้ย จริงๆแล้วนะเครื่องส่งสัญญาณ เอส โอ เอส มันบอกตำแหน่งของนายให้รู้น่ะ ฉันก็ตามหามาตลอดนะแต่ว่าจับสัญญาณไม่ได้อะดิ <laughs> ขอโทษด้วยนะ
ช่างมันเถอะ ฉันต่างหากที่ต้องขอโทษ ฉันเชื่อ เชื่อมาตลอดเลยนะโดเรมอน
อืม เฮ้ย
นี่ไม่ใช่ความฝันสินะ ฉันได้กลับบ้านแล้ว แต่ว่า
มีอะไรเหรอ
หายไปอยู่ไหนมาตั้งสิบปี ต้องโดนพ่อกับแม่โกรธแน่ๆเลย ฉันกลัว
ถ้าอย่างนั้นนะก็นั่ง time machine กลับไปก่อนจะหนีออกจากบ้านที่ถ้าทำแบบนั้นก็จะกลายเป็นนายไม่ได้หนีออกจากบ้านไงเล่า ย้อนกลับไป
แต่ว่าฉันกลายเป็นผู้ใหญ่แล้วนะตอนเนี้ย
อืมถ้าอย่างนั้นก็ ใช้ผ้าคลุมกาลเวลาห่อเอาไว้ห่อเอาไว้เลยนะแบบนี้ละเอาละนี่
อืม
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวอ่ะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยจะช้าหน่อยหน้านะเดี๋ยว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  ได้เวลาแล้วเห็นไหมเป็นเหมือนเดิมแล้ว
ว้าว
พร้อมกันนะ
เออเอ้ย
หนึ่งสอง อะไรกันเนี่ยหนึ่งสองอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย
พ่อครับแม่ครับ ผมคิดถึงที่สุดเลย
นี่โนบิตะ อ๋อ อ่า
คิดถึงแม่ที่สุดเลยครับ
เออเออเอองงเรื่องอะไรเอ๊ะเรื่องอะไรเนี่ย
อ้าว
ฮะ
ยังไม่นอนอีกเหรอเนี่ยรีบๆนอนเลยนะ
เอ้ย
อืม
とっても大好きドラえもん。